ในโอกาสที่ผมได้รับรางวัลทุนเจ้าพระยาพระเสด็จสุเรนทราธิบดีนี้ ก็เป็นความภาคภูมิใจอย่างมากของผมในฐานะครูแพทย์คนหนึ่ง นอกจากความภาคภูมิใจแล้ว ผมก็รู้สึกสำนึกในบุญคุณของครูบาอาจารย์ที่ประสิทธิ์ประสาทวิชาให้ความรู้ให้แรงบันดาลใจในการเป็นครูแพทย์ที่ดีของผม นอกจากนี้ก็ต้องขอบคุณทางคณาจารย์ภาควิชาศัลยศาสตร์ ที่เปิดโอกาสให้ผมได้ทำงาน และสนับสนุนผมในการทำงานทุกๆอย่างทางด้านการศึกษา และก็ต้องขอขอบคุณบุคลากรฝ่ายการศึกษาทุกท่าน โดยเฉพาะทีมงานของศูนย์ความเป็นเลิศด้านการศึกษาวิทยาศาสตร์สุขภาพ ที่ช่วยสนับสนุนส่งเสริมผลักดันโครงการต่างๆ ทางการศึกษาของผม ทีมงานเหล่านี้คือคนที่มีความสำคัญอย่างยิ่งต่อความสำเร็จของงานต่างๆ ทางการศึกษาของผมครับ หลักที่ใช้ในการทำงานของผมในยุคที่มี disruptive education อย่างเช่นปัจจุบันนี้ ที่สำคัญมีอยู่ 3 หลักด้วยกัน ก็คือ flexibility การทำงานต่างๆ ต้องมีความยืดหยุ่น พร้อมปรับเปลี่ยนตามสถานการณ์อย่างรวดเร็ว หลักที่ 2 คือ diversity เราต้องยอมรับสังคมที่มีความแตกต่าง มีความหลากหลาย ทางความเชื่อ ทางวัฒนธรรม ทางประเพณี ทางพื้นหลังของบุคคลที่ร่วมงาน เราต้องรู้จักดึงความแตกต่างจากความหลากหลาย มาผสานกันเป็นพลังในการทำงานที่ยิ่งใหญ่ หลักสุดท้ายที่ผมจะขอฝากไว้คือเรื่องของ social responsibility การทำงานในยุคปัจจุบัน เราต้องมุ่งเน้นผลประโยชน์ของส่วนรวมเป็นสำคัญ การทำสิ่งต่างๆ ต้องนึกถึงผลประโยชน์ที่จะเกิดขึ้นกับคนส่วนใหญ่ก่อนตัวเราครับ